เงินดิจิทัลเฟสสองอัปเดตล่าสุดยืนยันได้ทุกคนวันนี้มีข้อมูลใหม่มาแชร์ทุกคนได้ฟังค่ะก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครอยู่ในเงินดิจิทัลเฟสสองลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วบ้างคอมเมนต์แสดงตัวกันหน่อยนะคะวันนี้เกดมีอัปเดตมาให้ทุกคนได้ฟังและหลายคนเนี่ยลงทะเบียนแอปทางรัฐไปแล้วนะคะต่างก็รอคอยการประกาศผลนะคะว่าจะประกาศเมื่อไหร่และจะได้ไหมส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดวันที่ชัดเจน แต่ล่าสุดนะคะก็มีความคืบหน้าค่ะหลังจากพระราชบัญญัติหรือว่าพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าและประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้สำหรับสาระสำคัญของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการกำหนดวงเงินงบประมาณไว้นะคะรวมทั้งสิ้น สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะส่วนเงินที่จัดเตรียมไว้ใช้ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนั้นจากการตรวจสอบเขาก็ได้บอกว่าได้บรรจุเอาไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะวงเงินงบประมาณรายจ่ายงบกลางจำนวน แปดแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่ง ล้านบาทค่ะโดยตั้งเอาไว้อยู่ในรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะซึ่งก่อนหน้านี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดเผยถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะว่าเฟสสองสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะแล้วก็กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยยังไม่สามารถตอบได้นะคะว่าจะได้ หนึ่งหมื่น หรือว่าได้ ห้าพัน นะคะเพราะว่าต้องรอดูผลการลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก่อนจึงจะตอบได้ว่าจะแจกเงินให้กับกลุ่มที่อยู่ในเฟสสองจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าในเฟสแรกนั้นนะคะใช้งบประมาณไป หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านนะคะโอนให้กับกลุ่มผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและก็กลุ่มผู้พิการค่ะสุดท้ายนะคะเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้เนี่ยก็ต้องรอการพิจารณาจากคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะแล้วก็คาดว่าจะมีการประชุมพิจารณาในเร็วๆนี้และสำหรับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดให้กับกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่เป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและก็กลุ่มผู้พิการนะคะมีการโอนไม่สำเร็จนะคะจำนวน สามแสน กว่ารายเลยทีเดียวซึ่งถ้าใครมีสิทธิ์ได้รับเงินแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินนะคะให้ไปเช็คกันได้ที่เว็บไซต์ที่มีการแชร์ให้ไปก่อนหน้านี้นะคะว่าให้เราเข้าไปเช็คเลยว่าเราไม่ได้รับเงินเพราะสาเหตุใดบางท่านนะคะก็เป็นในเรื่องของพร้อมเพย์นะคะอาจจะยังไม่มีก็ให้รีบไปทำหรือว่ามีแล้วนะคะแต่ว่าบัญชีไม่ได้ใช้งานเนี่ยไปตรวจเช็คกันให้ดีรวมไปถึงกลุ่มผู้พิการด้วยนะคะบางท่านเนี่ยบัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุนะคะยังสามารถดำเนินการได้ไม่เกิน สิบแปด ธันวาคมนะคะซึ่งจะเป็นการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเป็นรอบสุดท้ายค่ะโอนซ้ำสามรอบนะคะเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมค่ะถ้าเกิดว่า โอนไม่สำเร็จในเดือนธันวาคมนะคะ เงินส่วนนี้เนี่ยก็จะถูกเก็บคืนเรียกคืนไปนะคะ ถือว่าเราไม่ได้ต้องการเงินในส่วนนี้ค่ะ สามแสน กว่ารายนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังอยู่นะคะ หรือผ่านมาเจอคลิปนี้รีบไปดำเนินการให้เรียบร้อยค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้จะมีการโอนในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะคะ บัญชีต้องพร้อมรับเงินก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคมค่ะ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยค่ะ อยู่เฟสสองรออยู่คอมเมนต์กันไว้ได้เลย เดี๋ยวเกดมาอัปเดตข้อมูลให้ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ